ขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงนะครับ ผมศักดิ์ชัยประธานทิพย์นะครับ ก็เป็น Pre-Sale Manager บริษัท SDC อะครับย่อมาจาก System.com นะครับ ก็จะเป็นตัวแทนในการ present ในวันนี้นะครับ ก็หัวข้อที่เราจะพูดถึงในวันนี้ครับจะเป็นเรื่องของ Intelligence of Storage Management นะครับ ก็จะพูดถึงความฉลาดของ Storage ในยุคปัจจุบันนะครับ แล้วก็จะพูดถึง Product ที่เป็นตัว Data Resiliency หรือความปลอดภัยของ Data นั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าพูดถึงข้อมูลหรือ Data ครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย Data มันเป็นส่วนสำคัญมากของการดำเนินธุรกิจนะครับ ถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่มีความสำคัญมากขององค์กรนะครับ เพราะว่า Data เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นตัวที่ใช้ในการตัดสินใจทางธุรกิจต่างๆนะครับ เป็นหัวใจหลักเลยที่ใช้ในการตัดสินใจในทางธุรกิจนะครับ แล้วก็ Data เป็นทั้งในส่วนของการดำเนินธุรกิจด้วย เพราะว่าถ้า Data ของเราเกิดเสียหาย Data ของเราเข้าถึงไม่ได้เนี่ย business ของเราก็อาจจะ interrupt ได้เช่นเดียวกันนะครับ รวมถึง Data มันเป็นทั้งในส่วนของความสำคัญในการเรื่องของความได้เปรียบทางการแข่งขันด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาเราจะตัดสินใจอะไร เวลาเราจะแข่งขันอะไรในธุรกิจนะครับ Data เป็นส่วนหนึ่งที่ใช้ในการตัดสินใจนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย Data ของเราจึงควรที่จะมีความปลอดภัยอย่างถึงที่สุดนะครับ ทีนี้ ภัยในปัจจุบันมันมีอยู่เยอะมากเลยอะครับ ภัยที่มีผลกระทบต่อข้อมูลของเราครับในความเป็นจริงเนี่ยมีค่อนข้างเยอะเลยตั้งแต่ในส่วนของเรื่องของ ransomware นะครับเพราะว่าปัจจุบันเราโดนโจมตีกันเยอะมากๆเลยนะครับ ransomware เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ทำความเสียหายให้กับธุรกิจให้กับองค์กรต่างๆ ค่อนข้างเยอะนะครับ นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีในส่วนของภัยพิบัติด้วยนะครับ อย่างที่เราเจอไปในกรุงเทพมหานคร เราเคยเจอแผ่นดินไหวเนาะมันก็ถ้าเราเจอกับบริษัทของเราเนี่ยข้อมูลที่อยู่ในนั้นเนี่ยก็จะเสียหายไปด้วยนะครับ แล้วส่วนที่ 3 เลยก็คือในส่วนของความผิดพลาดของมนุษย์นะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยถ้าคนมนุษย์ทำงานไปเนี่ยอาจจะมีความผิดพลาดเผลอไปลบข้อมูลอะไรบางอย่างที่สำคัญเนี่ยก็มีผลต่อข้อมูลที่สำคัญของเราได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะงั้นผลกระทบต่างๆ ที่เกิดขึ้นจากความเสียหายของข้อมูลเนี่ยมันค่อนข้าง หนักเลยทีเดียวนะครับทีนี้ในการป้องกันข้อมูลของเราอะครับ แน่นอนพอพูดถึง Data พูดถึงข้อมูล เราต้องพูดถึงข้อมูลระบบ Backup นะครับระบบสำรองข้อมูล ซึ่งจริงๆ แล้วระบบสำรองข้อมูลเป็นส่วนสำคัญนะครับ แล้วก็ควรจะทำให้มันปลอดภัยแล้วก็มั่นคงนะครับ reliable นะครับ แต่ว่าเฉพาะในส่วนของการ Backup อย่างเดียวเนี่ยมันไม่พอนะครับ จริงๆ แล้วแค่ Backup อย่างเดียวเนี่ยมันไม่เพียงพอที่จะให้ business ของเราดำเนินได้อย่างต่อเนื่องและยาวนานนะครับ จริงๆ แล้วมันต้องมี solution ที่มากกว่าการ backup นะครับ ต้องมี solution ที่สามารถที่จะกัน ransomware ได้นะครับ สามารถจะกู้ระบบได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ปลอดภัย รวมถึงมั่นใจได้ว่าไม่มีการโจมตีหรือมีมัลแวร์เกิดขึ้นอยู่ในข้อมูลเหล่านั้นนะครับ แล้วรวมถึงนอกจากการที่จะต้องสามารถกู้จากข้อมูลที่ไม่มี ransomware แล้วเนี่ยยังต้องมีเทคโนโลยีในการตรวจจับด้วยนะครับ เราควรจะมีเทคโนโลยีที่มีความสามารถที่จะ detect นะครับความผิดปกติของการใช้งานข้อมูลของเรา ว่าแบบมีใครมาแฮกมีใครมาโจมตีหรือเปล่าด้วยนะครับ ซึ่งเทคโนโลยีที่เราจะพูดกันในวันนี้ครับจะเป็นเทคโนโลยีของ IBM นะครับ ซึ่งก็คือตัว IBM Flash System นะครับ IBM Flash System เนี่ยมันก็คือ Storage IBM นั่นแหละครับ เป็นตัว Storage ที่เป็นฮาร์ดแวร์เนี่ยแหละ ซึ่งมีฟังก์ชันที่ในแง่ของประสิทธิภาพ มีฟังก์ชันในแง่ของความคงทนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ย Storage ตัวนี้ของ IBM เนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่า Data Resiliency เข้าไปด้วยนะครับFlash System ของ IBM ครับก็คือตัว Storage นั่นเองนะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็จะมีอยู่หลายรุ่นนะครับ ตั้งแต่รุ่นเล็กที่เป็นรุ่นซีรีส์ 5,000 นะครับรุ่นกลางอย่างรุ่น 7,300 นะครับ แล้วก็รุ่นใหญ่ 9,500 นะครับ ซึ่งทั้งซีรีส์เลยนะครับ ทุกรุ่นของ IBM ครับได้ใส่ความสามารถในแง่ของการป้องกัน ransomware ความสามารถในแง่ของการ data resiliency การปลอดภัยของข้อมูลเข้าไปอยู่ในตัวฮาร์ดแวร์ของ IBM ด้วยนะครับฟีเจอร์โดยหลักๆแล้วครับก็จะประกอบด้วย 4 อย่างนะครับ 4 อย่างก็คือแต่ตามรูปเลยครับมี 4 ส่วนนะครับมี 4 รูปเนาะก็จะมีในส่วนของซอฟต์แวร์นะครับตัว IBM Storage หรือตัว IBM Flash System เนี่ยมันไม่ได้มาแต่ตัวบล็อกละมันมาพร้อมกับตัวซอฟต์แวร์ที่bundle มาอยู่ในเครื่องด้วยนะครับ ซึ่งเราเรียกว่า Storage Virtualize นะครับ ซึ่งฟังก์ชันของซอฟต์แวร์ตัวนี้มันมีความสามารถในการ detect ความผิดปกติของการทำงานของข้อมูลนะครับ เพื่อสามารถที่จะตรวจจับ ransomware ได้นะครับ นอกจากซอฟต์แวร์แล้วเนี่ยฮาร์ดแวร์ของ IBM ก็มีดิสเฉพาะนะครับ ตัวฮาร์ดแวร์ของ IBM เนี่ยก็จะมีดิสเฉพาะที่เรียกว่า Flash Core Module 4 Flash Core Module Generation ที่ 4 หรือ FCM 4 นะครับ ซึ่งตัว Flash Core Module ตรงนี้เนี่ยมันมีความสามารถในการที่จะ compression นะครับบีบอัดข้อมูลได้นะครับ encryption สามารถทำให้ Data ของเราปลอดภัยนะครับ และรวมถึงมีความสามารถในการ detect การโจมตีของ ransomware ได้เช่นเดียวกัน เพราะงั้นทั้งในแง่ของซอฟต์แวร์ ทั้งในแง่ของฮาร์ดแวร์ มีความสามารถ monitoring detection ในส่วนของ ransomware ได้นะครับ นอกจากนั้นแล้วยังมีในส่วนของตัว monitoring tool ด้วยนะครับ IBM ไม่ได้มาแต่ hardware box ละ เรารวมถึง service ในส่วนของการ monitoring ด้วย ซึ่งเรารวมในส่วนของตัว storage insight นะครับ ซึ่งเป็นฟังก์ชันของการ cloud monitoring นะครับ ซึ่งเวลาตรวจจับ ransomware เนี่ย IBM จะสามารถที่จะส่ง alert ส่ง notify มาที่เรานะครับว่าเฮ้ยเครื่องของเราผิดปกตินะ เครื่องของเราโดนโจมตีนะนะครับ หลังจากที่โดนโจมตีไปแล้วเนี่ย เราก็ต้องกู้ระบบกลับคืนมาถูกไหมครับ ซึ่งถ้าเรารู้ได้เร็วเนี่ยข้อมูลที่เราเสียหายเนี่ยมันก็จะน้อยนะครับ แต่เท่านั้นไม่พอ IBM ยังมีในส่วนของฟังก์ชันที่เรียกว่า GSC หรือ Safeguard Copy นะครับ ซึ่งฟังก์ชันตรงนี้ก็คือฟังก์ชันที่ช่วยในการที่จะกู้ระบบกลับมานะครับ restore กลับมาให้สามารถที่จะมี Data ก่อนที่จะโดนโจมตีได้อย่างเร็วที่สุดนะครับ ด้วยฟังก์ชันทั้ง 4 อย่างนี้ทำให้ Storage IBM แตกต่างจากคู่แข่ง แตกต่างจาก Storage ทั่วๆไป นะครับ ทีนี้เรามาดูกันในรายละเอียดกันนะครับว่าฟีเจอร์ทั้ง 4 อย่างเนี่ยทำอะไรกันได้บ้างนะครับ เริ่มมาที่ตัวแรกเลยครับในส่วนของซอฟต์แวร์นะครับซอฟต์แวร์อย่างที่ผมบอกไปซอฟต์แวร์ IBM ที่มาพร้อมกับ Flash System เนี่ยเราเรียกว่า IBM Storage Virtualize นะครับมีฟังก์ชันที่เรียกว่า IDCD หรือ Inline Data Corruption Detection นะครับซึ่งฟังก์ชันตรงนี้มันมีมาตั้งแต่ในเวอร์ชัน 8.6 ขึ้นไปนะครับก็สามารถที่จะ ตรวจจับ pattern ของการทำงานของ Data ได้นะครับทีนี้ pattern ของการทำงานที่ผิดปกติเป็นอย่างไรนะครับ ในรูปนี้จะเป็นกราฟนะครับจะเป็นกราฟการทำงานกราฟด้านบนเนี่ยพูดถึงความสามารถในการบีบอัดข้อมูลนะครับก็คือถ้าแท่งมันสีดำๆขึ้นมาเยอะๆเนี่ยก็หมายถึงว่าข้อมูลบีบอัดได้เยอะนะครับ ratio ในการบีบมันได้ค่อนข้างสูงนะครับแต่ถ้าข้อมูลบีบอัดได้น้อยเนี่ยก็จะเป็น ratio ต่ำๆก็จะเส้นกราฟก็จะสั้นนะครับเส้นสีดำๆเนี่ยคือ Data ปกติก็คือจะมีทั้งสูงทั้งต่ำเพราะว่าข้อมูลโดยทั่วไปเนี่ยมันก็มีบางส่วนที่สามารถ compress ได้บางส่วน compress ไม่ได้ก็จะ ratio ก็จะน้อยนะครับแต่ว่าในลักษณะของการโจมตีของ ransomware หรือว่าพวกแฮกเกอร์เข้ารหัสเนี่ย ransomware มันจะทำงานโดยการเข้ารหัสข้อมูลเนาะเพราะฉะนั้นข้อมูลที่เข้ามาที่ storage เนี่ยมันจะถูกเข้ารหัสมาแล้ว ดังนั้น storage ได้รับข้อมูลเหล่านั้นมาเนี่ยมันก็จะเข้ารหัสได้ค่อนข้างก็จะบีบอัดได้ค่อนข้างน้อย complexity ก็จะต่ำดังนั้นเวลา storage ค้นพบว่าข้อมูลที่เข้ามาเนี่ย ratio ในการ compress มันค่อนข้างต่ำเนี่ยก็หมายถึงว่า มีความผิดปกติหรือ abnormally มีความผิดปกติว่าข้อมูลเหล่านี้อาจจะเป็น ransomware โจมตีก็เป็นไปได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะแจ้งเตือนเราได้ก่อนว่าเอ้ยข้อมูลเราโดนโจมตีนะข้อมูลเรามีความผิดปกติของการทำงานนะก็สามารถที่จะหยุดยั้งแล้วก็หยุดการทำงานของแฮกเกอร์เหล่านั้นได้นะครับทีนี้เรามาดูตัวอย่างกันนิดนึงว่าเอ้ยลักษณะการโจมตีจริงๆเนี่ยเวลาแฮกเกอร์เข้ามาเนี่ยมันเป็นยังไงอันนี้จะเป็นรูป workload ที่เข้ามาในส่วนของ ransomware ที่ชื่อว่า WannaCry ซึ่งตัวนี้เป็นตัว ransomware ที่ดังมากเมื่อหลายปีก่อนนะครับก็ค่อนข้างมันโจมตีตัว Windows เนอะที่เป็นช่องโหว่ที่เป็น SMB เวอร์ชัน1นะครับ Windows รุ่นเก่าแล้วนะครับซึ่งลักษณะการโดนโจมตีก็คือมันจะมีการ เข้ารหัสค่อนข้างเยอะเพราะงั้นการ compress มันจะต่ำแล้วก็ Data เนี่ยมันจะเขียนมาเยอะมากนะครับมันจะเขียนมาเยอะมากถ้าเทียบกับภาวะปกติเนี่ยมันแตกต่างกันเลยทีเดียวนะครับซึ่ง behavior ลักษณะของการโดนโจมตีแบบนี้เนี่ย Storage ของ IBM สามารถ detect ได้ด้วยซอฟต์แวร์ด้วยนะครับด้วยซอฟต์แวร์ด้วยนะครับซึ่งทุกรุ่นของ IBM เนี่ยสามารถทำฟังก์ชันนี้ได้เลยนะครับ แล้วหลังจากที่เจอ behavior หรือว่าลักษณะการทำงานที่ผิดปกติเนี่ยก็จะมีการ alert ให้กับเรารับทราบว่าเอ้ย storage ของเราเนี่ยมันมีความ มีการโดนโจมตีนะทำให้เราหยุดการทำงานของพวกแฮกเกอร์เหล่านั้นได้ ข้อมูลเราก็จะเสียหายน้อยลงนะครับ อันนี้คือส่วนแรกนะครับ ส่วนที่เป็นซอฟต์แวร์ของ IBM ที่ใช้ในการ detect แล้วก็ monitoring ส่วนของ ransomware โจมตีนะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือส่วนของฮาร์ดแวร์นะครับ IBM เนี่ยมี drive ชนิดพิเศษนะครับ drive ชนิดพิเศษเลยผลิตมาโดยเฉพาะสำหรับ Storage IBM โดยเฉพาะเลยนะครับ เราเรียกมันว่า IBM Flash Core Module ซึ่งปัจจุบันเป็น Generation ที่ 4 แล้วนะครับ หรือชื่อย่อมันคือ FCM 4 นะครับ ตรงนี้เป็นลิขสิทธิ์เป็น unique feature ของ IBM Storage โดยเฉพาะนะครับ เพราะว่าตัวมันเองเนี่ยมีชิป พิเศษที่อยู่ในตัวโมดูลของดิสเลยนะครับ ไอตัวนี้คืออะไรคือดิสจริงๆมันคือตัวโมดูลของดิสเนาะตัวโมดูลเก็บข้อมูลนั่นแหละ อย่างเช่นถ้าเราใช้ SSD ก็จะเป็นโมดูลของ disk SSD เนาะแต่ว่าไอตัวเนี้ยมันจะเป็นเฉพาะที่แตกต่างจาก SSD ถามว่าแตกต่างอย่างไรนะครับ อันนี้เรามาดูที่ PCB board เลยนะครับ ก็รูปทางขวาเนี่ยจะเป็น SSD ทั่วไปนะครับ ก็จะเป็น ชิปเก็บข้อมูลนะครับ เก็บข้อมูลเรียงรายกันอยู่ แล้วก็ เป็น SSD ธรรมดานะครับ แต่ถ้าเป็นของ IBM เนี่ย นอกจากมีชิปเก็บข้อมูลแล้วครับ มันจะมีตัวประมวลผลตัว computing unit ด้วยนะครับ ตัวสีขาวๆเนี่ยครับ มันจะมี computing unit ด้วยทำให้FCM ของ IBM เนี่ยมีความสามารถในการทำงานได้มากกว่า SSD โดยทั่วไป อย่างเช่น สามารถ compression ได้นะครับ ตัวโมดูลเนี่ยสามารถทำหน้าที่บีบอัดข้อมูลให้ได้นะครับทำหน้าที่ในส่วนของ encryption ได้ คือการเข้ารหัสข้อมูลเพื่อความปลอดภัยนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยมันยังสามารถในการ detect นะครับ การโจมตีจาก ransomware ในระดับฮาร์ดแวร์ได้เลยนะครับทำให้การ alert หรือการตรวจจับ ransomware เป็นไปได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้นี่จะเป็นฟังก์ชันเนี่ยของFCM นะครับ Generation ที่ 4 ของ IBM ซึ่งมันมาพร้อมกับ ฟีเจอร์ที่เรียกว่า RTD หรือก็คือ Ransomware Threat Detection นะครับ ซึ่งมันก็จะมีฟังก์ชันในการคำนวณต่างๆนะครับ ในการที่จะให้ประเมินได้ว่าตัวข้อมูลของเราเนี่ยโดนโจมตีอยู่หรือไม่นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ alert แล้วก็ เตือนเราได้ก่อน เตือนเราได้เร็วที่สุด เพื่อที่เราหยุดยั้งแฮกเกอร์เหล่านั้นนะครับ ทีนี้พอเรามีทั้งในแง่ของโมดูลนะครับที่เป็น FCM นะครับก็จะมีความสามารถในการ detect ransomware ได้นะครับ มีในส่วนของตัว Storage Virtualize ที่เป็นตัวซอฟต์แวร์ในการช่วย detect ransomware ข้อมูลต่างๆ เหล่านี้มันจะต้องมีการคำนวณแล้วก็ ใช้ AI ช่วยประมวลผล IBM มีอีกส่วนหนึ่งส่วนที่3นะครับก็คือส่วนของ Cloud นะครับส่วนของ Cloud ที่ทำหน้าที่ในการที่จะเอาข้อมูลจากทั้งในส่วนของ FCM ทั้งในส่วนของตัว Software Storage Virtualize เอาข้อมูลเหล่านั้นมาผ่านกระบวนการคิดกระบวนการคำนวณของ AI นะครับแล้วก็ประเมินว่า ถูกโดนโจมตีหรือไม่นะครับถ้าโดนวิเคราะห์แล้วเกิดตัดสินใจว่าเอ้ยมันโดนโจมตีนะเขาก็จะ alert มาทาง user ส่งอีเมลเตือนเรา เพื่อให้เราสามารถที่จะรับมือกับมันได้ทันท่วงทีนะครับ เพราะงั้นส่วนที่ 3 ก็คือส่วนของ Cloud นะครับ ส่วนของ Cloud ก็คือเป็นฟังก์ชันในการ monitoring นะครับ เราเรียกมันว่า ibm Storage Insight นะครับ มีฟังก์ชันในการ 1 คือสามารถที่ alert เราได้นะครับ สามารถที่จะตรวจเช็ค storage ของเรา เวลา storage ของเราเกิดปัญหา เวลา storage ของเรามีความผิดปกติอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะแจ้งเรา มันจะเตือนเรา แล้วก็ให้คำแนะนำกับเราได้ มีความสามารถในการ protect ransomware อย่างที่บอกไป คือถ้า integrate กับในส่วนของ 2 ฟีเจอร์เมื่อกี้นี้ครับ มันสามารถที่จะตรวจเช็คตรวจจับ ransomware ได้ แล้วก็สามารถที่จะแจ้งเตือนเราได้ก่อนนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันของ AI ในการให้คำแนะนำนะครับ ตัว Cloud ตัวนี้สามารถที่จะให้คำแนะนำเราได้นะครับว่าเอ้ยเครื่องของเราเนี่ยมีความผิดปกติส่วนไหน ควรจะปรับจูนอะไร ควรจะแก้ไขอะไรเพื่อให้ประสิทธิภาพของ Storage เป็นไปได้อย่างดีและราบรื่นนะครับ วางแผนในแง่ของการทำ growth ได้ด้วยนะครับ ถ้าสมมุติว่า storage ของเรามีการใช้ capacity ที่สูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ย จะต้องใช้พื้นที่เพิ่มขึ้นเมื่อไหร่ จะต้องขยาย storage เมื่อไหร่ ก็สามารถทำได้ รวมถึงสามารถวิเคราะห์เรื่องของ performance แล้วก็ช่วย support เวลาเกิดปัญหา สามารถแจ้ง call แจ้ง support ได้ด้วยนะครับ เพราะงั้นตัวนี้มันก็เหมือนกับเป็นเหมือน assistant เราเลย เป็นเหมือนผู้ช่วยของเราในการที่จะใช้งานแล้วก็ manage ตัว storage ของเราได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างรูปเนาะตัวภาพหน้าจอที่เป็นในส่วนของ การ alert นะครับว่ามีเวลามี alert ออกมาเนี่ยมันจะขึ้นเป็นจุดสีแดงๆอะไรเงี้ยแล้วก็จะแจ้งเตือนเราว่าอะไรเกิดปัญหาแล้วก็การแก้ไขหรือคำแนะนำของ ตัว Storage Insight เนี่ยให้เราแก้อะไรปรับปรุงส่วนไหนนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการ แจ้งเตือนเวลาเกิด threat เกิด ransomware โจมตีนะครับ เราก็จะมี AI คอยที่จะ detect ตัวข้อมูลต่างๆ ที่ตัว Storage ส่งไปให้ แล้วก็วิเคราะห์แล้วก็ส่งเตือนเราว่ามันเกิดโดน detect ransomware หรือไม่นะครับ โดยใช้ ถ้าใช้ FCM เวอร์ชัน4 FCM generation ที่ 4 เข้าร่วมด้วยครับ มันจะทำให้ตัว Storage ตัวนี้มีความสามารถในการ detect ransomware ได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นยังใช้ในส่วนของการทำเรื่องของการวิเคราะห์ performance นะครับ เพราะว่าตัว Storage Insight เนี่ยมันสามารถดูกราฟดูอะไรเนี่ย แล้วก็ดูประสิทธิภาพของเครื่องได้ เราจะสามารถรู้ได้เลยว่าตัว workload อะไรทำให้ storage ของเราช้า workload อะไรทำให้ storage ของเราเนี่ยมันประสิทธิภาพไม่ดีนะครับ แล้วก็หา root cause หาปัญหาต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วนะครับ สุดท้ายพอเราเจอเรื่องการโจมตี ransomware เรา detect มันเจอแล้ว เราหยุดมาละ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะต้องกู้แล้วก็แก้ไขระบบกลับขึ้นมา ฟังก์ชันสุดท้ายของ IBM Storage ก็คือตัว Safeguard Copy นะครับ อันนี้จะเป็นตัวที่ช่วย restore ข้อมูลกลับขึ้นมานะครับ Safeguard Copy คืออะไร Safeguard Copy ก็คือตัว Snapshot นั่นเองนะครับ โดยที่มันเองเนี่ยอยู่ในตัว Storage เลยนะครับ ไม่ใช่บล็อกแยกออกมา เป็นฟังก์ชันที่ bundle อยู่ใน IBM Flash System เลยนะครับ โดยที่ตัว Safeguard Copy เนี่ยจะเป็นลักษณะของ Snapshot ที่แก้ไขไม่ได้ หรือที่เรียกว่า immutable นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาโดนโจมตีด้วย ransomware ไปแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเอา snapshot ที่เคยทำไว้เหล่านี้เนี่ยมากู้ระบบนะครับ สามารถที่จะ restore กลับขึ้นมานะครับ เพื่อเช็คก่อนว่ามันโดนมีข้อมูลเนี่ยมันสะอาดหรือเปล่า ข้อมูลเนี่ยมันปลอดภัยหรือเปล่า ถ้าเรามั่นใจแล้วเราก็สามารถที่จะ restore กลับไปทับได้เลยนะครับ การทำแบบนี้เนี่ยมันมีข้อดีหลายอย่างหนึ่งคือตัว Safeguard Copy เนี่ยมันอยู่ในบล็อกของ storage ตัวมันเอง ไม่ได้แยกบล็อกออกมา ไม่ได้มีอุปกรณ์แยก เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะกู้มันกลับมาเนี่ยครับเราสามารถที่จะกู้มัน จากในเครื่องเดียวกัน มันก็จะเป็นไปอย่างรวดเร็ว มันไม่ต้องมีการทำ data movement ย้ายเครื่อง เราไม่ต้องกู้ข้อมูลจากตัว backup server นะครับที่จะ restore มาที่ตัว production storage ของเรา เพราะฉะนั้นข้อมูลเนี่ยมันอยู่ตัว Safeguard Copy มันอยู่ในบล็อกของมันเองอยู่แล้วครับเพราะงั้นการที่จะ restore กลับมาเนี่ยมันเป็นไปได้อย่างรวดเร็วมากๆนะครับ เพราะงั้นทั้ง 4 ฟังก์ชันอ่ะสุดอันถัดมาก็คือในส่วนของ เรื่องของ Safeguard Copy เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการ Recovery จากการโดนโจมตีด้วย Cyber Attack ต่างๆครับ ซึ่งมันแตกต่างจาก Disaster นะครับ Disaster หรือภัยพิบัติเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการทำ DR อย่างเช่น เราสามารถที่จะทำ DR โดยการมี site ที่2เนาะ site ที่ 2 ที่อยู่ห่างเป็น 100 กิโล แล้วก็สามารถที่จะทำลักษณะของ Data Replication นะครับทำ Replicate กันสามารถที่จะ กู้ระบบจากการ ภัยพิบัติอย่างเช่นตึกไฟไหม้ทั้งหมดเนี่ยเราสามารถเอา DR เนี่ยโปรโมทขึ้นมาแล้วก็สามารถแทนที่ Production ได้เลย อันนั้นคือ DR นะครับแต่ว่าการโดนโจมตีด้วยไซเบอร์เนี่ยทางไซเบอร์เนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่แตกต่างออกไป เพราะว่าหลายครั้งที่ผมเคยเจอ พวกที่เขาโดนแฮกเกอร์โจมตีอะครับเวลาโดนโจมตีเนี่ยเขาไม่ได้แค่ทำลายในส่วนของ Production นะครับเขาจะทำลายระบบอื่นๆของ Production ที่เกี่ยวข้องด้วย เขาจะทำลายระบบ Backup เขาจะทำลายระบบ DR เพราะว่า DR โดยส่วนใหญ่จะมี connectivity กับ Production อยู่ตลอดอยู่แล้วครับเวลาแฮกเกอร์เข้ามาเนี่ยมันก็สามารถ access ได้ทั้ง Production access ได้ทั้ง DR เพราะงั้นเวลาแฮกเกอร์เข้ามาเนี่ยเขาจะทำลายทั้งหมดเลย เพราะงั้นบางที DR เนี่ยไม่ได้สามารถที่จะแบบช่วยกู้ระบบจากการโดนโจมตีหรือการเข้ารหัสของ ransomware ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการมีระบบเฉพาะที่สามารถป้องกัน ransomware โจมตีได้แบบ storage ของ IBM เนี่ยจึงเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็ควรจะต้อง concern แล้วก็คิดคำนึงถึงเสมอนะครับ ทีนี้ในส่วนของตัว <coughs> ระยะเวลาในการกู้นะครับ ทีนี้ถ้าพูดถึงลักษณะของการโดนโจมตีจาก ransomware เนี่ย เวลาโดนโจมตีไปแล้วครับ มันก็จะมีทำให้ข้อมูลถูกเข้ารหัสแล้วก็เสียหายนะครับ เราก็จะต้องทำการ หยุดระบบทั้งหมด แล้วก็มีการ recover ข้อมูลกลับมา อาจจะใช้ backup มา restore ซึ่งบางครั้งเนี่ย แฮกเกอร์มันไม่ได้ทำลายแค่ production มันทำลาย backup ไปด้วยนะครับเพราะงั้นบางทีอาจจะต้องใช้แบบ backup ที่เป็นเวอร์ชันเก่าๆ อาจจะอยู่ในเทปที่ off-site อยู่ในการที่จะกู้กลับมา ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ โดยสถิติที่เคยเก็บกันมาครับเขาบอกว่าใช้ประมาณ 23 วัน หรือคือเกือบเกือบเกือบจะเดือนเลยทีเดียวนะครับในการที่จะกู้ระบบจากการโดนโจมตีของ ransomware กลับมาให้เป็นปกติได้ แถมกลับมาเนี่ยไม่ได้แบบว่าระบบจะกลับมาเท่ากับเป็นปัจจุบันด้วยซ้ำเพราะว่าบางครั้งต้องเอา Data ที่ค่อนข้าง backdate ไปพอสมควร เพราะว่าข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมันโจมตีไปหมดเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเรามีระบบที่ดีขึ้นนะครับ มีระบบที่ detect ransomware มากขึ้น แต่ว่ายังเป็นลักษณะของการทำ backup restore อยู่ หรือว่าเป็นลักษณะที่ยังแค่ป้องกัน ransomware แบบมาตรฐานอยู่เนี่ย บางครั้งมันอาจจะลดระยะเวลาได้จาก 23 วันเนี่ยอาจจะอยู่แค่หลัก 10 ชั่วโมง หรือเกือบเกือบวันนะครับ ก็อาจจะพอทำได้มันก็จะดีขึ้น detect ได้เร็วขึ้น กู้ได้เร็วขึ้น มันก็จะใช้เวลาในการที่จะ recover กลับมาได้ดีขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าจะดีกว่าไหมถ้าเราใช้ตัว Flash System เพราะว่า Flash System เนี่ยมันทั้ง detect ระดับของซอฟต์แวร์แล้วก็ฮาร์ดแวร์ได้นะครับ alert เราได้อย่างรวดเร็วนะครับ รวมถึงเวลาถ้าเราต้องการกู้ข้อมูลนะครับ เราก็สามารถที่จะกู้จาก storage ของมันเองได้เลย ในตัวมันเองบล็อกมันเองมันทำได้ด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วนะครับ เพราะงั้นเนี่ยถ้าใช้ IBM Flash System เนี่ยระยะเวลาในการกู้ต่างๆเนี่ยอาจจะลดลงเหลือแค่หลักนาทีหรือหลักชั่วโมงต้นๆเพียงเท่านั้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Product ที่เป็นตัว IBM Storage นะครับ ก็ ก่อนจบผมขออนุญาต แนะนำบริษัทนิดหนึ่งนะครับ ก็บริษัท SDC นะครับ ก็จะเป็นบริษัท system.com นะครับ เราก็จะเป็นบริษัท ที่ทำเป็น SI นะครับ เป็น System Integrator เรา provide ในส่วนของService เรื่องของ IT Infrastructure นะครับในประเทศไทย แล้วก็เราขาย เป็นหลักก็คือเป็น IBM Partner นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนอกจากทำ IBM Solution ทำในส่วนของ IT Infrastructure Solution แล้วเนี่ย เรายังทำในส่วนของ Service ด้วยนะครับ เรามี Service ในส่วนของการทำ MA ต่างๆนะครับ มีในส่วนของพวก Server Storage Network ทำทุกอย่างนะครับ ที่เป็นเรื่องของ Maintenance นะครับ แล้วก็มี Service อยู่ทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ลูกค้าปัจจุบันเนี่ยในส่วนใหญ่หลักๆก็จะเป็นในประเทศไทยนะครับ มีมากกว่า 500 รายนะครับ มีพนักงานอยู่ประมาณ 100 ท่านนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเรามีออฟฟิศแล้วนะครับ เป็นตึกออฟฟิศของตัวเองอยู่ที่บางนาตราดนะครับ แล้วก็สามารถติดต่อเราได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอีเมล address นะครับ ก็คือ marketing@system.co.th นะครับ แล้วสามารถเข้าเว็บไซต์เป็น www.system.co.th นะครับ แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ไลน์ นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ
อืม
ถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถถามในแชทได้เลยนะครับ เรามีทีมงานที่คอยตอบคำถาม อยู่นะครับ
ครับผมมีคำถามนิดนึงครับผม การแจ้งเตือนต่างๆ เช่นเมื่อโดนโจมตีจะแจ้งเตือนผ่านช่องทางไหนได้บ้างครับ
หลักๆจะเป็นอีเมลครับ หลักๆจะเป็นอีเมล
อ่า ครับผม
ครับส่งอีเมลโดยตรงเลยครับ
ก็คือ set alert มานะครับ ถ้าเกิดมีการโจมตีก็จะเด้งไปที่อีเมลทันทีเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม ครับผม โอเค งั้นก็ขอบคุณทางคุณศักดิ์ชัยมากนะครับ เกี่ยวกับประเด็นเรื่องราวน่าสนใจตัว IBM Flash System แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆที่ของทาง IBM แล้วก็ตัวบริษัทของทาง System.com นะครับ